กราบสวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie แห่งกษัตริยาอีกแล้วนะคะ คุณนาวันนี้นะคะอยู่กันในเกม Duet Night Abyss ค่ะ แปลกหน้าแปลกตากันนิดนึงเนาะทำไมกองทัพมาอยู่เกมนี้ได้ เพราะว่าดิฉันเนี่ยชอบเกมนี้มากฉันรอนานมาก แล้ววันนี้เราจะมาบอกข่าวสารกับทุกคนนะคะก่อนเกมเปิดเนี่ยมีตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ สิบเก้า ตัวละครที่ยืนยันแล้ว และตัวละครที่จะมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของ warkyrie ด้วยนะทุกคน เกมเปิดนะคะวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ เก้าโมงนะคะณเวลาประเทศไทยนะ ทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะ แล้ว warkyrie จะ live stream ด้วยนะคะทุกคนมาเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยนะคะ ทุกคนเป็นตัวละครหลักเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องบทที่ หนึ่ง และบทที่ สอง นะคะ chapter แรกเนี่ยจะชื่อ Fox Hunter นะคะ ส่วน chapter สองเนี่ยจะชื่อว่า The Boy in the Dreams นั่นเองนะคะทุกคนก็คือเป็นตัวละครหญิงในบทแรกนะ พอบทที่ สอง ก็จะเป็นมุมมองผู้ชายนะคะ จะเป็นตัวละครชายนั่นเองนะคะเอามาตัวละครที่ สอง นะคะ Fox Hunter เช่นกันนะคะ แต่พอ chapter สองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น The Girl in the Dream นะคะทุกคนก็คือตอนแรกเนี่ยจะเป็นผู้ชาย ตอนหลังเนี่ยบทที่ สอง จะเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ ร่างกายเป็นชายใจเป็นหญิงต้องเล่นตัวนี้นะคะดิฉันเล่นแน่นอนนะคะสำหรับตัวเนื้อเรื่องหลักเนาะตัวเนื้อเรื่องหลักก็จะมี สอง ตัวนะคะ คนสามารถเล่นผู้หญิงก่อนหรือว่าผู้ชายก่อนก็ได้นะคะ แต่พอ chapter สองเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเพศนั่นเองนะคะ ที่มาของคำว่า duet นั่นเองนะคะ ทุกคนเอาละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ สอง ตัวละครเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือใครอยากเล่นเพศชายก่อนก็เลือกได้เลยนะคะ เพศชายแล้วเพศหญิงทีหลังอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ทุกคนก็คือจะสลับกันนั่นเองนะ แล้วก็ตัวมานะคะ เป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นฟาร์มดันกับเพื่อนหรือฟาร์ม dungeon อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นตัวละครที่ main หลักใครๆหลาย ๆ คนนะคะ ไม่ได้เป็นตัวละครเนื้อเรื่องหลักดำเนินเนื้อเรื่องเนาะเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นนั่นเองนะคะ ก็คือมาในชุดแรกนะคะ ก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวละครเนาะก็รวมกับตัวละครหลักก็เป็น สิบเก้า ตัวละครนั่นเองค่ะทุกคนแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะมีอาวุธประจำกายแล้วก็มีธาตุประจำกายด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันทีหลังเนาะและส่วนอาวุธนะคะ เกมนี้สามารถใส่อาวุธไหนก็ได้นะคะ เราอยากเล่นอาวุธธนูหรือว่าอยากเล่นดาบหรืออยากเล่นอะไรก็ได้นะคะ แต่แค่ถ้าเราเล่นอาวุธประจำกายหรืออาวุธประจำตัวเนี่ยมันจะทำให้เสริมประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ถ้าทุกคนอยากเล่นฟรีสไตล์ก็สามารถเล่นได้นะคะ ทุกคนมาเริ่มกันที่ตัวละครแรกอย่างเบเรนิก้าเลยนะคะ ทุกคนตัวละครนี้จะสามารถได้รับเลยนะคะ เมื่อลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะคะ แต่เราคิดว่าคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็อาจจะได้เหมือนกันมั้งนะคะ ทุกคนก็ต้องรอดูนะคะ เกมเปิดก็คือตัวละครนี้นะคะเป็นธาตุมืดนั่นเองนะคะอัมโบธาตุมืดนะคะ อาวุธหลักของชีเนี่ยจะเป็น sword แล้วก็ Dual Pistol นั่นเองนะคะ ทุกคนหรือว่าอยากจะใช้อาวุธอื่นก็แล้วแต่นะคะ skill play เนี่ยชีก็จะทำการฟันดาบไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทุกคนฟันดาบแบบนี้ออกไปนั่นเองนะส่วนต่อมานะคะ ตัวละครที่มีชื่อว่ารีเบคก้านะคะธาตุ Hydro หรือว่าธาตุน้ำนั่นเองนะคะ ก็คืออาวุธของชีเนี่ยประจำตัวนะคะ ก็จะเป็น polearm แล้วก็ grenade launcher นะคะ ทุกคนก็คือปืนระเบิดนั่นเองนะ สามารถรับได้จากจดหมายนะคะ หรือว่าปลดล็อกอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ ทุกคนเป็นตัวละครที่เสก summoner แมงกะพรุนแล้วก็กระจาย damage ออกไปนะสำหรับเราเราชอบนะเรายิ่งถือหอกด้วยนะคะ polearm เนี่ยเราชอบมากๆนะคะ แล้วชีเนี่ยมี skin แดงด้วยนะทุกคน อืม skin แดงก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะ ต่อมาตัวละคร Outsider นะคะ Outsider เนี่ยเป็นตัวละครธาตุลม Anemo นะคะทุกคน เป็นตัวละครธาตุลมนะคะ ได้รับตัวละครนี้ก็คือผ่านเนื้อเรื่องหรือผ่าน story ก็ได้รับตัวละครนี้แล้วนะคะทุกคน skill play ของเขาเนี่ยจะมีความว่องไวนะคะ เป็น assassin เหมือนผีนะคะทุกคนแวบไปแวบมานึกว่าผีนะคะอีดอก เออ ว่ากันไปนะคะ อาวุธประจำตัวนะคะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็น Dual Blade แล้วก็ Dual Pistol นั่นเองนะคะทุกคนอย่าลืมนะใช้อาวุธอื่นได้นะแก เออ ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ แต่ถ้าใช้อาวุธประจำตัวก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ใหม่ๆเข้ามาก็ต้องรอดูนะ ต่อมาตัวละครสาวสวยผมบลอนด์นะคะแดฟนี่นะคะ เป็นตัวละครธาตุลมนะคะ หรือว่า Anemo เหมือนกันนะคะทุกคน ก็คืออาวุธหลักของชีเนี่ยจะเป็น whip sword นะคะ หรือว่าดาบแส้นะคะ แล้วก็ Assault Rifle นั่นเองนะคะ ก็คือปืนไรเฟิลนั่นเอง ตัวละครนี้จะได้รับก็ต่อเมื่อผ่านเนื้อเรื่อง story เช่นกันนะคะทุกคน ก็คือ skill ของชีเนี่ยจะเป็นทั้งการ buff การ heal นะเป็นหลักนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะตัวละครมากี้นะคะ หรือว่ามาจีนะคะ ทุกคนก็คือเป็นตัวละครที่ผ่านเนื้อเรื่องนะคะ ผ่าน story นะคะ ตัวละครนี้นะคะเป็นธาตุ Pyro นะคะ หรือว่าธาตุไฟนั่นเองนะคะ อาวุธหลักของชีเนี่ยเป็น polearm นะคะ แล้วก็เป็น shotgun ในอาวุธระยะไกลนะคะ ทุกคน skill ของชีนะคะ จะเสกพวกออกมาไล่ตีนะทุกคนแล้วก็โยนของนะคะ ทุกคนน่ารักมาก เป็นตัวละครที่ปั่นอีกตัวหนึ่งเลยนะฉันชอบมากๆนะคะ ทุกคนต่อมาตัวละครขี่หมูนะคะ ตัวละครมีมนะคะ ทุกคนชื่อว่าทัฟเฟิลกับฟิลเบิร์ดนะคะ ทุกคนเป็นตัวละครที่ได้รับจาก quest พิเศษนะ ก็ต้องรอดูในเกมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะตัวละครนี้นะคะ เป็นตัวละคร Anemo ธาตุลมนั่นเองนะคะ อาวุธหลักของชีเนี่ยจะเป็น polearm นะคะ และอาวุธระยะไกลเนี่ยจะเป็น bow ก็คือธนูนั่นเองนะคะ ทุกคน skill ของชีก็คือติดปั่นมากนะคะ เพราะว่าเป็นตัว damage ที่เลิศนะฉันชอบนะ เอาหมูมาต่อยแล้วก็ยังวิ่งเปรี้ยว ฉันชอบมาก มันน่ารักอะมันสดใสมากทุกคน ต่อมาตัวละครสุดท้ายนะคะ ใน quest วงกตนะ ก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเป็น quest แบบไหนนะคะ ก็คือเป็นตัวละครลิชเบลนะคะ ตัวละครนี้ไม่เคยโผล่ใน close beta ไม่เคยโผล่ในที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ก็อาจจะไม่มี skill play ให้ดูเนาะ เพราะว่าเป็นตัวละครใหม่สดใหม่โลลิน่ารักสดใสมากทุกคน แต่ก็จะมีคลิปเล็ก ๆ น้อยๆนี่นะคะ ก็จะให้ดูเลยว่าตัวละครนี้มันน่ารักมากทุกคน อาวุธหลักของชีเนี่ยจะเป็น great sword นะคะ ก็คือเป็นดาบใหญ่นะ แล้วก็อาวุธระยะไกลเนี่ยก็จะเป็น shotgun นะคะ ตัวละครนี้เป็นธาตุแสงนะคะโรมิโนนั่นเองนะคะทุกคน เออ เป็นตัวละครใหม่น่ารัก ฉันว่าฉันอยากเล่นแต่ฉันไม่ชอบการที่ใช้ Great Sword นะเออเด็กถือดาบใหญ่อะแต่จริงๆ ฉันก็ใช้หอก ฉันชอบใช้หอกอยู่แล้วนะคะทุกคนเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอาวุธประจำตัวนางก็ได้ชด เออเห็นไหมล่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวละครที่ได้รับจากชิ้นส่วนนั่นเองนะคะทุกคนก็คือใครสายฟรีเนี่ยก็ไปเอาชิ้นส่วนไปฟาร์มเนื้อเรื่อง dungeon นู่นนี่นั่นมาแล้วก็มาผสมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่จะเอ้ยพี่ผมอยากได้ก่อนอยากได้ตัวนี้ก่อนก็เติมยัดไปเลยค่ะ เติมยัดก็ได้ตัวนั้นเลยค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ ก็คือตัวแรกนะคะแรนดี้นะคะแรนดี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสาย sup ไหมเพราะว่าสามารถกางโล่ได้นะคะ แทงได้นะคะทุกคนแล้วก็เป็นธาตุสายฟ้านะคะ Electro เนาะอาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็นซอสนะคะ หรือว่าดาบเนาะแล้วส่วนอาวุธระยะไกลเนี่ยจะเป็น pistol นะคะ หรือว่าพกนั่นเองนะคะ ทุกคน skill play ก็จะถึกๆหน่อยเนาะเป็นตัวขายแอคอะอืม นิดนึงนะฮะ มาตัวละครอย่างซีบิลเองนะคะ ตัวละครนี้จะเป็นธาตุสายฟ้านะคะ หรือว่าเป็นธาตุ Electro นั่นเองนะคะซีเบลเนี่ยจะเก่งมากๆนะคะซีบิลพูดผิดนะคะทุกคนซีบิลเนี่ยชีจะเก่งมากๆนะคะ ในการใช้แส้นะคะ ก็คือ whip sword นะคะ แล้วก็อาวุธระยะไกลเนี่ยจะเป็น pistol นั่นเองนะคะ ทุกคนชีเนี่ยจะเป็นตัวแม่สำหรับฉันฉันคิดว่าน่าจะตัวแม่ของกระเทยแล้วล่ะเออเพราะว่าชีเนี่ยมีอะไรนะรองเท้าลงมานะคะ ในการใช้ skill แล้วฉันชอบมาก เป็นตัวแม่แห่งความมืดนะ ฉันนึกว่าตอนแรกชีจะเป็นมืดแต่ที่ไหนได้ชีเป็นสายฟ้านะคะ แล้วมันทำให้ฉันนึกถึงโมกาน่ามากๆนะคะ ใช่ทุกคนนะคะต่อมานะคะ น้องปลาหมึกสุดน่ารักนั่นเองนะคะ น้องสาวของรีเบคก้านะ ก็ต้องไปอ่านเนื้อเรื่องก่อนว่าเป็นน้องสาวจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็คือเห็นอยู่ใต้น้ำเหมือนกันนะคะธาตุน้ำแน่นอนนะคะไฮโดนะคะ ทุกคนอาวุธหลักของเขาเนี่ยเป็น sword กับ bow นั่นเองนะคะธนูกับดาบนะคะ ทุกคนเป็นตัวละครที่เสก summon ก็คือเสกหนวดได้นะคะ skill play เสกหนวดได้แล้วก็ยังมี buff ให้กับตัวเองด้วย ฉันรู้สึกว่าตัวมันน่ารักนะตะมูตะมีแล้วแบบมีหนวดมาแบบเออสร้างกิมมิคให้กับตัวละครนี้นะคะฉันชอบมากๆ ต่อมาตัวละครแฟนทาซิโอนะคะทุกคนเป็นธาตุมืดนะคะอัมโบนะคะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็น Great Sword เนาะดาบใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นลูกซอง shotgun นั่นเองนะคะเอาจริงๆนะตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้อาวุธหลักหรือเปล่า เพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยแปลงร่างได้นะคะ แต่ก็ mana ก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตัวชีเนี่ยจะเด่นเรื่องการแปลงร่างเป็นปีศาจนะคะ เพราะว่า skill play ของชีอยู่ที่อันนั้นเลยปีศาจนั่นเองนะคะ ต่อมาเรดี้นิฟเฟิลนะคะ เป็นแม่ชีนะคะทุกคนเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้วหรือเปล่ายังไง เออ ก็คือเป็นธาตุแสงนั่นเองนะคะรูมิโนนะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยเป็นคาตานะนะคะ แล้วก็ pistol นั่นเองนะ ก็คือชีเนี่ยมี skill พิเศษด้วยนะ ถ้าชีใช้ skill เนี่ยจะเป็นแสงแล้วก็สลับไปกับมืด แต่เอาจริงๆ มองตัวละครเนี้ยนึกว่าเป็นธาตุมืดนะคะ แต่ชีเนี่ยยังมีท่า feel แบบมีแสงมืดด้วยนะ คือใช้ skill ปุ๊บเป็นแสง skill ปุ๊บเป็นมืดอะไรอย่างเงี้ยสับเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ใครที่ชอบเล่นคาตานะเนี่ยต้องเล่นตัวนี้ เลิศจริงๆ ต่อมาตัวละครไซคีนะคะ ผีเสื้อของดิฉันเอง main หลักของช่อง Warkyrie ก็คือไซคีนะคะทุกคนชีอยู่ในธาตุลมนะคะ Anemo นะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยเป็นหอกนะคะ polearm แล้วก็เป็น Assault Rifle นั่นเองนะคะ แต่ฉันเนี่ยจะใช้ธนูนะคะ ฉันไม่แคร์หรอกอาวุธประจำตัว ฉันไม่แคร์ ฉันแคร์แค่อาวุธระยะใกล้ละกัน <laughs> นะคะทุกคนเป็นตัวละครที่ฉันชอบมากนะคะ แล้วมี skin แดงด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับตัวละครนี้ คือฉันแบบโอ้ยฉันไม่อยากเติมนะคะทุกคนแต่ก็ต้องต้องดูก่อนนะคะเอาจริงๆนะคะ ตัวละครนี้ฉันชอบเพราะว่าแปลงร่างเป็นผีเสื้อนะคะ มีปีกบินแล้วทำ damage ระยะไกลเนาะพอทำ damage ระยะไกลเนี่ย ข้อเสียของชีคือลดเลือดเรื่อยๆนะคะ ถ้า kill ศัตรูได้เนี่ยก็จะได้เลือดนะ แต่สำหรับเราเราคิดว่ากูไปสู้กับบอสกูน่าจะตาย <laughs> พอลดเลือดเรื่อยๆนะคะ จนเลือดเหลือหนึ่งนะคะ เพราะว่าชีเนี่ย skill ulti ชีไม่ได้ใช้ mana นะคะ แต่ใช้เลือดแทนนะคะ ก็คือข้อเสียประมาณนี้นะสำหรับตัวละครไซคีต่อมาตัวละครที่มีชื่อว่าลินนะคะ ทุกคนก็คือเป็นธาตุไฟนะคะ Pyro นั่นเองนะคะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็นดาบใหญ่ Great Sword เนาะแล้วก็เป็น Dual Pistol นั่นเองนะคะ เอาจริงๆนะไม่มีใครเล่นอาวุธระยะใกล้กับตัวนี้หรอก เพราะว่า skill play ของซีเนี่ยคือปืน ยังไงก็ต้องใช้ปืนอยู่แล้วแม่ เพราะว่า skill หลักๆ คือเป็นอาวุธระยะไกลเนาะสำหรับชีอะสำหรับเราเราชอบนะ เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเป็นอาวุธระยะไกลที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับลิน ต่อมาตัวละครที่มีชื่อว่าลิทึมนะคะ ทุกคนก็คือเป็นธาตุสายฟ้า Electro เนาะอาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็นคาตานะแล้วก็ Assault Rifle นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น skill ที่ buff ให้ชีเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่โหนสลิงได้เนาะเรียกว่าสลิงไหมทุกคน เพราะว่าเหมือนอีไททันหรือว่าอีคามิวในแอลมากก็คือสลิงไปสลิงมานั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะพิ้วเนาะเพราะว่าใช้คาตานะด้วยนะคะ ทุกคนใครที่ชอบเล่นตัวละครแนวนี้ก็ควรมีเนาะมาตัวละครแม่นมวัวนะคะ ฉันให้แม่นมวัวนมใหญ่ที่สุดในตัวละครทั้งหมดก็คือยายเฮลไฟนะคะ เป็นตัวละครธาตุไฟนะคะ Pyro เนาะอาวุธหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็น Great Sword ดาบใหญ่นะคะ แล้วก็เป็น Grenade Launcher นะคะ ก็คือปืนระเบิดปิ้วๆนะคะ คือเอาง่ายๆนะชีนมใหญ่มาก นะคะเป็นตัวนมใหญ่สุดๆนะคะคุณนาและ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นการใช้เตะนะคะใช้ตีนนะคะในการเตะด้วยนะคะฉันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละตัวแม่ที่ผู้ชายน่าจะชอบนะคะแต่สำหรับกระเทยกระเทยคิดว่ามันมันแรงไปเยเนี่ยมันจึ้งเกินนะคะ ด้วยนมอะไรอย่างเงี้ยก็เอามา service ผู้ชายนะคะ ไม่ได้ service กระเทยนะคะสำหรับตัวละครนี้ดิฉันคิดว่าเนาะเป็นปีศาจที่เลิศๆเลยนะคะ ฉันชอบนะ เป็นตัวละครที่ออกมาเท่เลยแหละเออต่อมาตัวละครสุดท้ายนะคะ ที่จะเข้าในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ตัวละครที่มีชื่อว่าเยลแอนโอลิเวอร์นะคะทุกคนเป็นตัวละครที่น้องน่ารักมากนะคะ ปล่อยระเบิดตึงหนืดตุ้มตุ้มตุ้มไปเรื่อยๆนะคะ ปั่นว่าว่า ฉันก็รู้สึกว่ามันน่ารักนะคะ ตัวละครนี้นะคะเป็นธาตุไฟนั่นเองนะคะ ก็คือไพโลนะ แล้วก็อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็น sword แล้วก็ shotgun นั่นเองนะคะ ดาบกับลูกซองเนาะ ถ้าใครชอบตัวละครที่แนว skill เอ โอ อี เยอะๆนะคะ ก็เล่นตัวละครนี้เลยเหมาะสมมากๆ มาค่ะทุกคน แล้วก็ตัวละครที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะคะ ก็คือเข้าในอนาคตเนาะ เดี๋ยวเราจะระบุนะคะว่ามีตัวไหนที่เข้ามาบ้างนะคะ ก็คือตัวละครแรกเลยนะคะ ชื่อฟีน่านะคะ เป็นสาว summoner เนาะ เป็นโลลีน่ารักปล่อย summoner แล้วแบบมีผู้ชายอ่ะชอบเยอะมาก รวมถึงเพื่อนผู้หญิงของ warkyrie นะ ชอบกันเยอะมาก อยากให้ตัวละครนี้เข้าก็คือเข้าแค่ closed beta นะคะ แต่ไม่ได้เข้าหลักเนาะ ตัวละครนี้เข้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นตัวละครฟีน่านะคะ น่ารักมากนะคะ เออ แล้วอาวุธของชีเนี่ย คนก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะคะ อาวุธของชีเนี่ยเป็น sword กับไรเฟิลนั่นเองนะคะ คือชีเป็นธาตุแสงเนาะรูมิโนนะคะ ทุกคน คนเขาก็เลยชอบกันมากนะคะ โอ้ยมันน่ารักนะทุกคน ฉันมองเห็น skill แล้วฉันรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆค่ะ ต่อมาตัวละครจือหลิวนะคะ ทุกคน จือหลิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ผู้ชายชอบเยอะมาก เป็นตัวละครที่เรียกมังกรได้ มี skill อื่นด้วยนะคะ ใช้ยันต์ได้นะคะ ทุกคน คือผู้ชายชอบกันเยอะมากนะคะ ตัวละครนี้นะคะเป็นสายฟ้านั่นเองนะคะ Electro เนาะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็น Great Sword แล้วก็ Dual Pistol นั่นเองนะคะ ตัวละครนี้คาดว่าจะเข้าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็คือประมาณเดือนธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ ต่อมาตัวละครที่ผู้ชายรักที่สุด เออ กูก็ชอบตัวนี้แต่กูก็ไม่อยากเล่นนะคะ เป็นตัวละคร buff นะ แล้วก็ heal ได้ด้วยนะคะทุกคน เป็นตัวละครชื่อว่าฟูชูนะคะ เป็นมังกรขาวเนาะ ธาตุของเขาเนี่ยเป็น Hydro นะคะ เป็นธาตุน้ำเนาะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยเป็น whip sword แล้วก็ธนูนะคะ ก็คือเป็นแส้แล้วก็ธนูด้วยนะคะ เอาจริงๆนะ เป็นตัวละครที่สวยมาก มี concept art ที่เขาทำ skin ชุด summer สำหรับตัวละครนี้แล้วด้วยนะคะ ทุกคน โอ้โห จึ้งมากๆนะคะ แต่เผอิญตัวละครนี้เข้านู่นค่ะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ต้องรออดทนไปนะ ต่อมาตัวละครยูหมิงนะคะ ตัวละครสายฟ้านะคะ Electro อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็น polearm นะคะ แล้วก็ Assault Rifle นะ เป็นตัวละครชายนะคะ ที่เป็นเผ่ามังกรนะคะ เราเรียกเป็นเผ่ามังกรได้ไหมไม่รู้นะ ก็คือมังกรดำนั่นเองนะคะ ทุกคนที่จะเข้าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็ธันวาคมอีกแล้วนะคะสำหรับตัวละครนี้คือหล่อเลยแหละ ฉันชอบเลย daddy สุดๆแน่นะคะ ต่อมานะคะ ตัวละครเขอโจนะคะ ทุกคนเป็นตัวละครธาตุแสงเนาะใช้อาวุธหลักเนี่ยก็คือเยอะมากใช้ได้ทุกอาวุธเลยจบพูดแค่นี้ได้ไหม เพราะว่าใช้ได้ทั้ง sword dual pistol ดาบแส้ใช้ได้หมดเลยดาบใหญ่ก็ใช้ได้ดาบคู่ก็ใช้ได้ polearm ก็ใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เป็นตัวละครที่น่าจะ balance สุดก็คือใช้ได้ทุกอาวุธเลยนะ อยากปั้นอาวุธไหนมึงปั้นเลยเพราะตัวละครอีนี่ใช้ได้ทุกอาวุธเลยค่ะ เออเอาจริงๆมันก็ใช้ได้ทุกอาวุธทุกตัวนะทุกคนแต่เฉพาะตัวเนี้ยคืออีนี่เฉพาะทุกอาวุธเลย เข้าใจปะเออ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ตัวละครนี้จะเข้าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ ก็คือธันวาคมนั่นเองนะคะ อีกแล้วนะคะ ต่อมาตัวละครสุดท้ายนะคะ ที่มาใน closed beta แล้วก็ไม่มีเผ่าไหน หลงเหลือชีเลย ก็แอบงงเหมือนกันนะ ว่าทำไมถึงชีไม่เข้าในเซิร์ฟหลักนะคะ เพราะว่าชีเป็นชุด maid น่ารักสดใสมากนะคะ ด้วย skill play ของชีเนี่ยทำให้ผู้ชายชอบมากๆ แล้วด้วยความที่ใส่ชุด maid อีก โอ้โห มันจะยิ่งทำให้ผู้ชายเร้าใจมากๆนะคะ ชีเป็นธาตุไฟนะคะ Pyro เนาะ อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะเป็น Dual Blade เนาะ แล้วก็เป็น Grenade Launcher นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเป็นตัวละครที่หลายๆผู้ชายชอบมากนะคะ จะพูดได้แค่นี้ผู้ชายชอบเยอะมาก ผู้หญิงก็น่าจะชอบนะคะ เป็นสายลุยนะคะ เพราะว่ามี skill ที่เอ่อมีดาบรอบตัวนะคะ มีปืนรอบตัวนะคะ ประมาณนี้ เอาละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับการดู preview skill ตัวละครทุกตัว เป็นไงกันบ้างทุกคนน่าจะชอบนะ ลองให้คะแนนตัวเองกันหน่อยว่าอยากได้ตัวละครไหนชอบตัวละครไหนกันบ้าง หรือว่ารอตัวละครในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเวอร์ชันนี้เขาเรียกว่า หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะคะทุกคนเวอร์ชันที่เปิดมาเนาะสำหรับเราเรารอตัวละคร หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะเป็นตัวละครนี้นะคะปึ้งแปะให้เลย แล้วก็ตัวนี้อีกปึ้ง ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเข้าไหมนะคะ ตัวที่ถือพิณเนาะกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นนกนะคะเป็นเผ่ามังกรเรียกเป็นเผ่ามังกรอีกแล้วแต่อีนี่ไม่ได้เหมือนมังกรเลยอีนี่เหมือนแบบจีนจีนนะคะ น่าจะเป็นธีมจีนนะ แต่มังกรไปแล้วสี่ตัวนะ งงไหมเอาสามตัว มังกรผ่านไปแล้วสามตัวนะคะ แต่อีกสองคนเนี่ย อีเขอโจเนี่ยไม่น่าเป็นมังกรนะคะ เพราะว่าไม่เห็นมังกรสักตัวนะคะ แต่มังกรขาว มังกรเงิน มังกรดำนี่ได้เห็นแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องรอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เอาละค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในนาที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้เล่นเกมนี้อย่างมีความสุขนะ เดี๋ยว warkyrie จะมาไลฟ์เล่าเนื้อเรื่องนะคะ แต่ถ้าพูดอังกฤษงูงูปลาปลาก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ คุณนาดิฉันไม่เก่งจริงๆแต่จะพยายามให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้เล่นเกมนี้และมีความสุขกับคนดูค่ะ เอาละค่ะทุกคนชอบตัวไหนก็คอมเมนต์นะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ